รายงานผลการปฏิบัติงานไตรมาส สาม สี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.ตำบลนาดี สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ภายใต้การบริหารงานของนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด บุคลากรกศน.ตำบลนาดีประกอบด้วย หนึ่ง นางออนอุมาแสงเมคิน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สอง นางสาวเจษสุดาพจงศิลป์ หัวหน้ากศน.ตำบล สาม นางพิสมัยศรีริน ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลนาดี ตั้งอยู่ที่บ้านนาดีหมู่ที่เก้า ตำบลนาดี มีอาคารที่เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน มีระบบไฟฟ้าประปา และอินเทอร์เน็ต มีความพร้อมในการบริการทุกภาคส่วน ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย โดยมีเว็บไซต์และเพจ เฟซบุ๊ก กศน.ตำบล ที่มีการรายงานการจัดกิจกรรมต่างๆ ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลนาดี มีแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาด ได้จัดทำแผนและรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างต่อเนื่องและครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลนาดีมีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดทำแผนการเรียนที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการบันทึกการเรียนรู้ จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม และจัดกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษาในรูปแบบออนไลน์ on hand และ onsite จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษาเพื่อติดตามผู้เรียน และให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ทางครอบครัวของนักศึกษา กศน.ตำบลนาดีดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามแผนปฏิบัติการได้อย่างมีคุณภาพ โดยผู้เรียนเข้ารับอบรม บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ และนำความรู้ที่ได้จากการอบรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไปสี่ภาคเรียน กศน.ตำบลนาดีมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน จบหลักสูตรคิดเป็น ห้าสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบันเทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับ กศน.ตำบลนาดีมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า คิดเป็น เก้ สิบสองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ กศน.ตำบลนาดีมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า มีเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลนาดีดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรพัฒนาอาชีพแบบชั้นเรียนวิชาชีพจำนวน ห้าสิบ ชั่วโมงจำนวนหนึ่งกลุ่ม วิชาช่างปูน หลักสูตรพัฒนาอาชีพกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมงจำนวน สิบหก กลุ่ม ดังนี้ วิชาการทำขนมแซนด์วิชจำนวน สี่ กลุ่ม วิชาการทำน้ำยาล้างจานจำนวน สิบสอง กลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ กศน.ตำบลนาดีมีการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายและตามวัตถุประสงค์ของแผนปฏิบัติการ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรกิจกรรมการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดรายจ่าย คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จบหลักสูตรสามารถเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยน้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า การศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลนาดีจัดหมุนเวียนสื่อลงสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆและได้อ่านหนังสือกันอย่างทั่วถึงอย่างมีคุณภาพ มุ่งส่งเสริมการอ่านให้คนในชุมชนได้ครอบคลุมถึง เก้า หมู่บ้าน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านประจำตำบลดำเนินการหมุนเวียนสื่อในพื้นที่พร้อมกับครูกศน.ตำบลอย่างต่อเนื่องตัวชี้วัดที่ สิบ แหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลนาดีมีแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนจำนวน หก แห่ง ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลนาดีมีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.อาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต กศน.ตำบลนาดีมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานอื่นเพื่อรับการสนับสนุนในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ สิบสอง งานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลนาดีได้ดำเนินการจัดโครงการตามนโยบายเร่งด่วนตามที่รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบายจุดเน้นในการพัฒนากลุ่มเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ อาทิเช่น โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตสมองของผู้สูงอายุ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตร Digital Literacy และการค้าออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ สิบ สาม การปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลนาดีดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและการมีงานทำให้สอดคล้องตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและศักยภาพของพื้นที่ การดำเนินงานตามโครงการโดยการฝึกอบรมเพื่อเข้าสู่ช่องทางการประกอบอาชีพและการเรียนรู้อาชีพเพื่อการมีงานทำส่งผลให้ผู้เข้าร่วมอบรมมีอาชีพและเกิดรายได้จนเกิดเป็น Best Practice ผู้ประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนคือ นางวิจิตรภูหงเพชร ตัวชี้วัดที่สิบสี่งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย บุคลากรของกศน.ตำบลนาดีได้ปฏิบัติตามคำสั่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอยางตลาดที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก เรื่องมอบหมายงานให้ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างประจำปฏิบัติงานในหน้าที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก กศน.ตำบลนาดีขอจบการรายงานผลการดำเนินงานขอบคุณและสวัสดีค่ะ